แล้วพี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อไม้
อ๋อชื่อไมค์ ไมค์เฉยๆเหรอ
ไม่มีเธอแล้วจะขาดใจ
อะไรวะเนี่ย
ไม่มีเธอแล้วจะขาดใจ
ไม่ได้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 คนเก่าก็จีบผมแบบนี้แหละสุดท้ายก็ทิ้งผมไปอะ แฟนเก่าทิ้งผมมา ไม่มีใครรักผมเลยเพื่อนผมก็จีบผมอะแล้วก็แบบบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกัน
เอาไม่เห็นเป็นไรเลยเขาไม่รักแต่พี่ก็ยังรักเหมือนเดิมนะ
วันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมาแนะนำนะครับผมนี่นะครับผมเว็บ TH Shop สำหรับใครที่เติมเกิน200 บาทนะครับเพิ่มโอกาสสุ่มได้ 20% ว้าวคุ้มเลย แล้วก็สำหรับใครที่เติมเกิน200 บาทแล้วไม่ได้เลยนะครับผมก็มีโอกาสลุ้นรับ 10,000 เพชรแบบฟรีๆเลยเรามาดูที่สุ่มรางวัลนะครับผมก็มีให้เล่นมากมายเลยนะครับผมเลือกเล่นกันได้เลยนะครับนี่นะผมมีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับ มีแบบรางวัลเยอะแยะเลยแล้วก็ถ้าผมมีแบบสุ่มเพชรด้วยนะครับผมแบบสุ่มเพชรธรรมดานะผมสำหรับใครที่อยากสุ่มนะนี่นะผมมีสุ่มแบบของ rare ด้วยนะครับผมแบบพวกหัวขาวหนวดหมวกเอฟอะไรแบบนี้ครับมีท่าปักธงด้วย แล้วก็ดีนะผมมีท่า AK มังกรฟ้าชุด rare นะครับผมแล้วก็ชุดแล็กนาล็อกแล้วก็แบบพวกเพชรอะไรตามไปนะครับและนี่นะผมก็มีให้สุ่มท่า rare ด้วยนะครับผมมีท่า AK มังกรฟ้ามีท่าเต้น แล้วก็มีอะไรมากมายเลยครับมีท่า Booyah ด้วยแล้วก็มีท่าปักธงนะครับผมมีท่าวิดพื้นโอ้โหและนี่นะผมก็เติม210 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหเรียกว่าได้แล้ว ผมอยากได้ท่า MP ว่ะเพราะผมยังไม่มีนะครับท่าอื่นผมมีหมดแล้วอ่ะ
เขาแบบโอ้โหไปไหนวะล่ะ
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยรอบแรกได้เลยเหรอเฮ้ยรอบสองเฮ้ย เฮ้ยทำไมได้ง่ายจังวะแล้วก็ add ไปแบบติดต่อที่แอดมินได้เลยนะครับผมเฮ้ยมันง่ายจังวะอะไรวะเนี่ยโอเคนะผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมสำหรับใครที่อยากไปสุ่มนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าจุ๊บจุ๊บ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ <laughs> ผมไม่อยากอยู่เลยครับคนดู <laughs> ผมแม่งถูกหลอกตลอดเลยอะผมอยากไปฆ่าตัวตายในเกมครับ <laughs> ผมจะไปฆ่าตัวตายผมไม่อยากอยู่แล้ว ผมไม่อยากอยู่แล้ว คือตอนนี้ผมแบบโดนเพื่อนทิ้งแบบแฟนเก่าก็แบบเหมือนจะไม่ค่อยรักผมครับผมก็แบบ ไม่อยากอยู่แล้ว ผมจะไปฆ่าตัวตาย ผมจะกดสองคนแบบ เผื่อจะมีคนคอยรับฟังผมครับคนดู ไป อยากตาย พี่พาผมไปดูสะพานหน่อยพี่ผมอยากตาย
แต่ทำไมอยู่ด้วยกันแบบนี้
ผมอยากตายพี่พาไปผมไปดูสะพานข้างล่างนี่หน่อย คนเดียวก็ได้วะ
ไม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปที่อื่นไปทำไมมานี่เร็วเป็นไรทำไมโดดทำไม
ผมเศร้าอ่ะ
เศร้าอะไร
โดนเพื่อนทิ้งอ่ะ
เธอเพื่อนทิ้งแต่ไม่ให้โดนพี่ทิ้งซะหน่อย
ฮะ
ไอ้ก็บอกไงก็โดนเพื่อนทิ้งแต่ก็ยังมีพี่อยู่ไง
ทำไมอะผมอยากตาย อีไม่มีใครรักผมเลยอ่ะพี่เบอร์หนึ่ง
มานี่เดี๋ยวเอามีด ถึงไม่มีใครรักพี่ก็รักนะ
อะไรอยู่ดีๆพี่จะรักผมเลยไงเพิ่งเจอกันขี้โม้โกหกเนี่ยหลอกลวงอีกแล้วไม่มีแต่คนหลอกลวงอ่ะเฮ้ยอยากตายว่ะ
ไม่ ถ้าตายเดี๋ยวจะเอามีดไล่ฟันคอเลย
งั้นก็ฟันเลยมาจะได้ตายตายไป
ฟันอย่างอื่นได้หรือเปล่า
ก็ไม่เป็นคนแบบนี้วะ ไม่อยากตายไม่เอาแล้วอยากตายอยากตาย
เกินไปนั่นเดี๋ยวก็ตายจริงหรอก
เอ้ย หวยเอ้ยไม่ตาย ก็ตายตายไปเลยไม่มีใครรักผมอ่ะพี่เบอร์หนึ่ง
เกินไปยังมีพี่อยู่
อะไรอยู่ดีๆพี่จะมาอยู่กับผมได้ไงเรายังไม่รู้จักกันเลย
อยู่ได้เราคือพรหมลิขิต
บ้าบอ อยู่เพิ่งเจอกันผมได้ขินเลยเหรอ
ใช่ไม่มีบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตเลยไม่ตายอยู่ด้วยกันไปนาน
ไม่เอาอยากตายไปตายละ
ๆถ้าตายไปแล้วจะพาไปไหว้พ่อแม่ยังไง
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะได้ด้วยชัด
ถ้าตายแล้วจะพาไปไหว้พ่อแม่ยังไง
ใช่เหรอจะไปขอไม่พี่หลอกลวงผมพี่จะหลอกให้ผมรักแล้วก็ทิ้งผมอีกอะดิ ผมอยากตาย
ไม่เคยหลอกครับไม่เคยหลอกใครครับ
ผมอยากตายไม่เอาแล้วพี่ผมพอมีแต่คนหลอก เยอะ
ไม่เคยหลอก
ผมเลยตายไปดีกว่า
เร็ว ไม่หลอก เร็วเดี๋ยวพาไปขี่รถเล่นโอ๊ยรถไม่ไปว่ะไอ้เหี้ย
ไม่พี่จะมาหลอกผมผมดูออก
โอ๊ย
ผมจะตายแล้ว
สภาพไม่หลอก
ผมไม่อยากอยู่แล้ว
มาเร็วถ้าตายไปแล้วพี่จะอยู่ยังไง
พี่ก็อยู่ได้ก่อนหน้านี้พี่ก็อยู่ได้ไงผมอยากตายแล้วผมไม่อยากอยู่แล้ว
ใคร ก็ ก็เมื่อก่อนก็อยู่ได้แต่ตอนนี้อยู่ไม่ได้ไงมาเร็วมาขึ้นรถ เร็ว
ผมอยากตายไม่อยากอยู่แล้วมีแต่คนที่แบบคอยทำร้ายจิตใจผมแบบไม่อยากอยู่กับผมว่า
ไม่ไม่ใช่แบบนั้น ว้ายเกือบตกกีเบต เรา
ไม่ผมอยากตายแล้วผมคิด
รู้แหละในใจไม่ได้อยากตายหรอกยังอยากมีพี่อยู่ในใจ
ไม่
ใช่ไหม ใช่ไหม
ผมอยากตายแล้วผมไม่อยากอยู่แล้วมีแต่คนแบบ
ใช่ไหม
<sighs> ผมตายดีกว่าพี่
ไม่รักพี่หรอ
รักแต่ไม่มีใครรักผมเลย
เขารักพี่รักเหมือนเดิม
แล้วพี่จะรักเหมือนเดิมยังไงเพิ่งเจอกันเนี้ย
เออ เราคบกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนชาตินี้เลยเจอกันเหมือนเดิม
บ้าบอ แล้วพี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อไม้
อ๋อชื่อไมค์ ไมค์เฉยๆเหรอ
ไม่มีเธอแล้วจะขาดใจ
อะไรวะเนี่ย
ไม่มีเธอแล้วจะขาดใจ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เคย
ไม่ได้ไม่ได้คนเก่าก็จีบผมแบบนี้แหละสุดท้ายก็ทิ้งผมไปอะ
ไม่ทิ้งขึ้นรถ
พี่ขี้โม้โกหกปินป้อน
ไม่โกหกมาเร็วเดี๋ยวพาไปเงี้ยน เหมือนเด็กแว้นแถวหน้าปากซอยเอาเลย
ไม่พี่โกหกผมดูออก
เอาใหม่
พี่จะหลอกให้ผมรักอะดิ
ไม่โกหก
พี่จะหลอกให้ผมรักอะดิใช่ไหม
ขึ้นรถ ไม่หรอกขึ้นรถเร็ว
พี่หลอกไปก็ได้ ไม่ไปแล้วไม่เอา
เอา
ผมอยากตายไม่อยากไปไหนเลยเนี่ยอยากตาย
เด็กตายแล้ว
รักผมจริงไหมเนี่ยรักผมจริงไหมเนี่ย
นี่ไงแล้ว จริงก็ยิงหัวใจไงถ้าไม่อยากตายก็ไม่ต้องมีพี่อยู่ในใจกูเลยขึ้นรถถ้าไม่ขึ้นจะงอนนะ
ขึ้นก็ได้ขึ้นก็ได้
ไปเดี๋ยวพี่พาไปพบรัก
รักที่ไหน
ในใจพี่แต่แป๊บนึงนะขอเก็บของก่อน
โอ้โหดูดีเห็นของดีกว่าแบบดีกว่าผมมาตอนเนี้ย
ไม่ใช่เก็บของไปป้องกันไงก็เผื่อแบบเผื่อล้มอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ปกป้องได้
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เป็นไรทำไมจะฆ่าตัวตายทำไม
ก็แบบแฟนเก่าทิ้งผมมาไม่มีใครรักผมเลยเพื่อนผมก็จีบผมอะแล้วก็แบบบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกัน
อ่ะ เอาไม่เห็นเป็นไรเลยเขาไม่รักแต่พี่ก็ยังรักเหมือนเดิมนะ
จะเอาให้ได้จริงๆเลยเนาะ
ไม่รักพี่เหรอ
รักอะไรเพิ่งเจอกันพี่ฮัลโหล
เขาบอกว่าบุพเพสันนิวาสไง
อ๋อบุพเพสันนิ
ว่า อยู่อย่างนั้น
บุพเพสันนิวาสโอ้ยข้างหน้ามีคนระวังข้างหน้ามีคน ยึดขี้
กลัวทำไม
เฮ้ยมาครับ ผมไม่อยากสู้แล้วผมอยากตายให้มันไปยิงให้ตาย
อุ้ยพี่โดนยิงแล้วเห็นไหมไม่ปกป้องพี่ไม่รักพี่เหรอ
รักดี โง่
มันฆ่าพี่
ก็พี่โง่
ไก่
ไม่ผมเล่นกากเฮ้ย
ไม่ได้ ถ้าคุณตายเดี๋ยวพี่จะไปตายตามนะถ้าเป็นแบบนั้น
เอางี้พี่ก็ตายเลย
ไม่ตายไม่ได้ยังไม่ได้รักกับคุณเลย สู้ๆนะครับที่รัก
มันปาระเบิดไอ้เหี้ย ผมอยากตายไม่อยากเล่นเลย
เป็นไร เป็นไร
ทำไมพี่ถึงไม่อยากให้ผมตายทั้งที่เราเพิ่งเจอกัน
จะคิดสั้นทำไมแค่คนคนเดียวเราไม่ได้อยู่เพื่อคนคนเดียวเรายังมีคนอีกมากมายพี่อีกพี่ก็อยู่ข้าง
แต่เราเพิ่งเจอกันนะเว้ยพี่เราไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
ๆถึงไม่ได้เป็นไรพี่ก็ถึงเราจะเพิ่งรู้จักกันอ่ะเออแต่ก็แบบก็เป็นห่วงไงก็ไม่อยากให้คิดสั้นเราก็ยังเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นได้ทุกอย่างเป็นแฟนก็เป็นได้
เป็นได้จริงเหรอ
เป็นได้จริง
เป็นเลยอะ
เป็นแฟนกับพี่ไหม
ไอ้ที่พี่บอกว่าพี่ชื่อไมค์อะ
หือ
แล้วพี่ชื่ออะไรแหละ
ชื่อไม้ไม่มีเธอแล้วจะขาดใจ
ถ้าพี่ไม่รักผมผมจะร้องแล้วนะ
ถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นจอร์จเธอก็จะเป็นซาร่าก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารัก
คนดูครับ แต่ผมเหนื่อยคนดูว่าผมควรตายไปไหมคนดู ผมไม่อยากอยู่แล้ว ผมเหนื่อยที่แบบไม่มีใครรักผมเลยอะ คนดูที่แบบว่าคิดว่าผมควรตาย เม้นบอกเลยนะครับส่วนใครที่อยากให้ผมอยู่ต่อก็เม้นเลยนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ